สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมมาพบกับช่องทีเด็ดทอมมี่ V4 กันเหมือนเดิมนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันฝากกดติดตามให้กันด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆขอขอบคุณล่วงหน้านะครับและสำหรับวันนี้นะครับแนวทาง 7 คู่ที่จัดมาให้นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นในหน้าช่องนะครับหรือใครที่สนใจในแนวทาง VIP นะครับตัวเน้นตัว V ในกลุ่มของผมเนี่ยจัดให้ได้นะครับรับประกันความชัวร์ให้ด้วยนะฮะเพียงแค่พี่ๆนะครับสแกน QR code ที่หน้าจอหรือใครนะครับที่สแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับมีอยู่ 83 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 25 เสมอ 8 แพ้ 4 นะครับยิงได้ 85 เสียไป 40 ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะครับมีอยู่ 52 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 13 เสมอ 13 แพ้ 11 ยิงได้ 50 เสียได้ 50 นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับฟอร์มเนี่ย ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับเจ้าถิ่นดูดีกว่าชัดเจนนะครับจากเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับก็เฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซในบ้านไปได้1-0ด้วยนะครับส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะครับยังดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะไม่มีผลอะไรแล้วนะตอนนี้ได้แชมป์ไปแล้วนะครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับที่จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยดูจากฟอร์ม 5 เกมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าชนะได้เพียง 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไป 2 นัดเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนไบรตันนะครับแพ้ให้กับไบรตันไป3-2นะฮะส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ย 5 เกมหลังสุดถือว่าฟอร์มเนี่ยดูดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดนะครับแล้วก็มีเสมอไป 1 นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะวูลแฮมตันนะครับไปได้4-2นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมีตัวเจ็บนะครับแค่1รายเท่านั้นก็คือแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้เนี่ยจะ มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าจะใช้เป็นหลุยส์ ดิอาซนะครับ3กลางรุกมีโคดี้กักโปโซบอสไลแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับส่วนทางด้านฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตัวเจ็บมี3รายนะครับไล่ตั้งแต่กองหลังอย่างซาดี้ ริอัสนะครับกองกลางอย่างชิคดูกูเล่อาดัมวอลตันนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับ2กลางรุกมีเอเบเรซี่เอเซ่แล้วก็จัสตินเดเวนี่นะครับก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะเล่นทิ้งทวนนะครับเกมในบ้านในแอนฟิลด์เนี่ยเป็นนัดสุดท้าย หลังจากคว้าแชมป์นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้น่าจะ ทำได้ดีนะเพราะเกมในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างพาเลซเนี่ยน่าจะไม่เน้นอะไรแล้วนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายนะครับในการคว้าแชมป์ FA ครับในปีนี้ได้นะครับและประกอบกับนะครับ คริสตัลพาเลซเนี่ย พลาดท่าออกจากแอนฟิลด์เนี่ย3จาก 5 เกมที่ผ่านมาเลยนะครับด้วยสกอร์ขาดไม่เกิน 1 ลูกอีกต่างหากนะครับแถมสถานการณ์ยังมองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะได้ด้วยนะครับจากเกมสุดท้ายในเกมนี้นะครับดูจากเรทแล้วเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1-1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3.5-4 ราคา 2 เปิดมาให้ 3.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลและวางไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะฮะไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับบ๊วยของตารางนะครับมีอยู่ 12 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ไป 29 ยิงได้ 25 เสียไป 84 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับมีอยู่ 71 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 19 เสมอ 14 แพ้ 4 ยิงได้ 67 เสียไป 33 นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าดูดีกว่าชัดเจนนะครับเกมล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านไล่ถล่มเซาท์แฮมป์ตันนะครับไปได้ถึง3-1 นะฮะ ส่วนฟอร์มนะครับ5เกมหลังสุดเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย5เกมหลังสุดดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสมอ2แพ้3เกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับแพ้ให้กับเอเวอร์ตันไป2-0นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดดูไม่ดีเช่นกันนะครับชนะได้เพียง1นัดเสมอ1นัดแพ้ไป3นัดเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลได้1-0นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมกันบ้างนะครับทางด้านเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับของกุนซือรักษาการอย่างไซมอนลุตนะครับก่อนลงสนามในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับนอกจากเสียเยนเบนนาเล็กนะครับแล้วก็คลายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับที่ต้องรอเช็คความฟิตนะครับว่าจะลงได้หรือไม่นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยจะใช้เป็นคาเมรอนอาร์เชอร์เนี่ยออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับ2กลางรุกมีมาเตอุสแฟร์นันเดสนะครับแล้วก็ไทเลอร์ดิบลิงนะครับส่วนทางด้านฝั่งอาร์เซนอลของกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับก่อนลงเตะเนี่ย จะหมดสิทธิ์ใช้งานทาเคโรโตมิยาสุนะครับกราเบรียลมากันเยสยอเรียนทิมเบอร์นะครับแล้วก็กองหน้าอีกหนึ่งรายอย่างกราเบรียลเชซุสนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพนะครับอาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 3 ประสานกองหน้าเนี่ยวางเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับคายฮาวเวตแล้วก็บูกาโยซากานะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นเกมสุดท้ายซีซั่นนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ต้องบอกว่ามีงานก่อยแน่นอนนะครับเพราะทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะอัดไม่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับเพื่อไม่ให้ซิตี้เนี่ยไล่ตามมา มีลุ้นโอกาสขึ้นเป็นที่2นะครับแถมพวกเขาเนี่ยเพิ่งปลดล็อกเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 1-0 มาสดๆร้อนๆนะครับบอกได้เลยว่าแมตช์นี้เนี่ยน่าจะ อัดกันแหลกนะสำหรับ อาร์เซนอลนะครับประกอบกับสภาพของเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างแย่อยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแพ้5จาก7เกมที่ผ่านมานะครับซึ่ง เกมหลังๆเนี่ยก็ยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับนอกจากนั้นนะครับหลังบ้านจะแย่แล้วเกมรุกเนี่ยโคตรจะอ่อนเลยนะสำหรับเจ้าบ้านนะครับฉะนั้นไม่แปลกวันนี้เนี่ยเทใจไปที่อาร์เซนอลแน่นอนนะครับโดย rate เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งนะครับอาร์เซนอลเป็นต่ออยู่ที่ 1.5-2 ราคา 2 เปิดมาให้ 1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3-3.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านฟูแล่มเนี่ยอยู่อันดับที่ 10นะครับมี 54 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 18 เสมอ 9 แพ้ไป 13 ยิงได้ 54 เสียไป 52 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับมีอยู่ 68 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 20 เสมอ 8 แพ้ 9 ยิงได้ 70 เสียไป 44 นะครับ และ Head to Head ของคู่นี้ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งแมนซิตี้ผลงานดีกว่าชัดเจนเลยนะครับตลอดที่ผ่านมาที่เจอกันเนี่ยฟูลแลมค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับไม่เคยเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับจากเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นทางฝั่งแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมเนี่ยไปแบบสุดมัน3-2 นะฮะ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมเนี่ยฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับชนะ2แล้วก็แพ้ไป3นะครับเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้3-2นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้เนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดชนะไป3นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มบอร์นมัธเนี่ยไป3-1นะฮะ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านฟูลแลมเนี่ยของกุนซืออย่าง มาโกซิวานะครับก่อนลงสนามวันนี้นะครับมีตัวเจ็บ4รายด้วยกันนะครับไล่ตั้งแต่กองหลังอย่างติโมธีกาตาร์นะครับกองกลางอย่างแฮร์ริสันลีดกองหน้าอย่างไลนิลสันแล้วก็โรดิโกมูนิตนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับฟูลแลมเนี่ย จะมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าใช้เป็นลาอูคิมิเนสนะครับ3กลางรุกมีอาเล็กอีโวบี้แฮร์รี่วิลสันแล้วก็ไรอันเซเซยงนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้นะครับของกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยจะไม่มีชื่อของจอห์นสโตนนาธานอัลเก้แล้วก็กองกลางอย่างออสการ์บ๊อบนะครับเป็น3รายที่เจ็บนะฮะส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าวางเป็นเออร์ลิงฮาลันนะครับ3กลางรุกมีเชเรมี่โดกูนะครับเควินเดอร์บอยแล้วก็ซาวินโยนะครับ ก็ต้องบอกว่าผลการแข่งขันคู่นี้เนี่ย ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยแทบจะ ไม่มีผลต่ออะไรอยู่แล้วนะสำหรับฟูลแลมนะตอนนี้อยู่กลางตารางอันดับ 10 นะครับแถมไม่มีลุ้นไป ลุยฟุตบอล ยุโรปแน่นอนแล้วนะครับส่วนทางด้านฝั่งแมนซิตี้เนี่ยยังมีลุ้นที่2นะครับก็คือตอนนี้มีแต้มตั้งหลังอาร์เซนอลนะครับอยู่3แต้มแต่คิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะอาร์เซนอลเนี่ยเจอกับ ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะที่ผลงานค่อนข้างที่จะห่วยนะครับน่าจะเก็บชัยชนะได้อยู่แล้วนะครับ โดย มองจากเรทวันนี้แล้วนะครับที่เปิดมาให้เนี่ย เปิดมาให้ทางฝั่งแมนซิตี้นะครับเป็นต่อเพียง1ลูกราคา2เปิดมาให้ 0.5-1 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้3-3.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่แมนซิตี้นะครับแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะฮะคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับไปดูที่ตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่อันดับที่4ของตารางมี66แต้มนะครับแข่งไปแล้ว37นัดชนะ20เสมอ6แพ้ไป11ยิงได้68เสียไป46นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่อันดับที่13นะครับมี45แต้มแข่งไป37นัดชนะ10เสมอ15แพ้ไป12ยิงได้41เสียไป44นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับเพราะ2เกมหลังสุดหรือว่า5เกมที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่นะครับเสมอกันไปถึง2เกมติดแล้วจากเกมล่าสุดเลยนะครับเสมอกัน 0-0 ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีเสมอกัน 1-1 นะฮะส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้2นัดเสมอ1นัดแพ้ไป2นัดนะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป1-0ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้2-0นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมวันนี้เจ้าถิ่นนิวคาสเซิลนะครับต้องลุ้นระดับฟอร์มฟิตของอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าตัวเก่งนะครับว่าพร้อมลงช่วยทีมได้หรือไม่นะครับส่วนตัวเจ็บแน่ๆเนี่ยมีลูอิสฮอลนะครับแมทธิวทาร์เก็ตคิรันทิปเปียแล้วก็โชเอลิงตันนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้นะครับนิวคาสเซิลจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยจะ วางเป็นแฮร์รี่วิลสันเนี่ยยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ2กลางรุกมีแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็มีฮาวิบานนะครับส่วนทางด้านฝั่งเอเวอร์ตันนะครับก็ต้องบอกว่ามีตัวเจ็บเนี่ยถึง4รายนะครับเป็นเจมส์ทัคครอฟสกี้เซมัสโครแมนนะครับโรเอลมองการ่าแล้วก็ย s สเปอร์ลินสตอมนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้นะครับใช้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าใช้เป็นเบโต้นะครับ3กลางรุกมีอีลิมานเอ็นดีเอนะครับอับดูคลายดูกูเล่แล้วก็เดอะไวแม็กนิวนะครับก็ต้องบอกว่าเป้าหมายเดียวสำหรับนิวคาสเซิลก็คือ3คะแนนนะครับเพื่อติด1ใน5ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะหลุดดวงโคจรไปได้เลยนะครับเพราะแต้มเนี่ยเบียดกันอยู่ระหว่าง3กับ7โชคดีตรงที่จะได้ลงเล่นแมตช์สำคัญในบ้านตัวเองเจอกับเอเวอร์ตันนะซึ่งคู่แข่งเนี่ยหมดลุ้นแล้วนะครับแถม น่าจะเล่นกันแบบประคองประคองตัวนะครับเพราะวันนี้เนี่ย ยังไงนะครับก็น่าจะสู้นิวคาสเซิลในถิ่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับดูจากเรทวันนี้นะครับก็บอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งนิวคาสเซิลเป็นต่ออยู่ที่ 1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1-1.5 สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้3ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 3-3.5 2.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่นิวคาสเซิลแล้ววางไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอเชลซีคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านฟอเรสต์อยู่อันดับที่7นะครับมีอยู่65แต้มแข่งไปแล้ว37นัดชนะ19เสมอ8แพ้10ยิงได้58เสียไป45นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีเนี่ยอยู่อันดับที่5ของตารางมี66แต้มนะครับแข่งไป37นัดชนะ19เสมอ9แพ้9ยิงได้63เสียไป43นะครับส่วน head to head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ย ช่วงหลังเชลซีผลงานดูดีกว่านะครับแต่เกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยทั้งคู่นะครับเสมอกัน 1-1 นะครับทำอะไรกันไม่ได้นะฮะส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดเจ้าบ้านฟอเรสต์นะครับเก็บชัยชนะได้เพียง1นัดเสมอ2นัดแพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับเฉือนเอาชนะไปได้2-1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้4นัดแล้วก็แพ้1นัดเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้1-0นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านฟอเรสต์นะครับของกุนซืออย่างนูโน่เอสปิริโตซานโตนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยมีตัวเจ็บแค่2รายนะครับก็คือไตโวอาโวยินี่แล้วก็อีริกดาซิวานะครับส่วน คาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้ายังคงใช้เป็นเคชูดนะครับ3กลางรุกมีคอรัมฮัสสันโอดอยมอร์แกนกิฟไวแล้วก็แอนโทนีเอียงกานะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเชลซีของกุนซือวิเชนโซมาริสกานะครับก่อนลงสนามวันนี้นะครับมีตัวเจ็บ2รายนะครับเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วก็อารอนอักเซลมิโนนะครับแล้วก็มีตัวแบนอีก2รายคือมิคุไรมูดิตแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับเชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะเป้าใช้เป็นไทริกจอร์ดนะครับ3กลางรุกมีเปโดเนโตโคพอลเมอร์แล้วก็โนนี่มาดูเอเกนะครับก็ต้องบอกเจ้าบ้านฟอเรสต์เนี่ยกับโอกาสสุดท้ายนะครับที่จะลุ้นโควต้าไปลุยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าซึ่งตอนนี้ ลุ้นกันหลายทีมมากๆและคู่แข่งอย่างเชลซีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการได้บู๊ในบ้านของตัวเองเนี่ย ที่หลังจากเอาชนะเวสต์แฮม 2-1 ก็ปลดล็อกมาหมาดๆนะครับทำให้นัดนี้เนี่ยมีลุ้นที่จะปิดจ็อบ3คะแนนได้เหมือนกันจริงอยู่ระดับเชลซีเนี่ย ก็ต้องการ3คะแนนไม่แพ้กันนะครับเพราะคะแนนอาจจะไม่เพียงพอ ในการลุ้นศึกโคปา ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับยังไงวันนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยต้องการ3แต้มแน่ๆนะครับแล้ววันนี้นะครับดูจากเรทเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งเชลซีนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา2เปิดมาให้ 0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา2เปิดมาให้3ลูกนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ต้องมีคนต้องร้องไห้แน่นอนนะครับวันนี้แนะนำให้ลองไปที่ฟอเรสต์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับอย่างแย่ไม่น่าแพ้คิดว่าน่าจะเสมอนะครับและให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับแมนยูเนี่ยอยู่อันดับที่ 16 นะครับมี 39 แต้มแข่งไป 37 นัดชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ 18 ยิงได้ 42 เสียไป 54 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 นะครับมี 66 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 19 เสมอ 9 แพ้ 9 ยิงได้ 58 เสียไป 49 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของ Manchester United เนี่ยผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับเวลาเจอกันแต่เกมล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับจบด้วยผลเสมอไป 0-0 นะครับส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับทางด้านเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มห่วยมากๆนะครับเก็บชัยชนะได้เพียง 1 นัดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดโดยเป็นการแพ้ 3 เกมติดด้วยจากเกมล่าสุดเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับสเปอร์ไป 1-0 ในศึกยูโรปาลีกนะครับพลาดแชมป์ไปนะครับส่วนด้านฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ย 5 เกมหลังสุดถือว่าดูดีนะครับชนะ 3 แพ้ 2 และเป็นการเก็บชัยชนะ 3 เกมติดนะครับเกมล่าสุดนะครับแอสตันวิลล่าก็เอาชนะสเปอร์นะครับไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมนะครับเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยมีตัวเจ็บแค่1รายเท่านั้นก็คือริซันโดมาติเนสนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพในวันนี้เนี่ยจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นโจชัวเซิร์กซีนะครับ2กลางรุกมีอามัดเดียโลนะครับแล้วก็บูโน่แฟร์นันเดสนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเจ็บมี1รายเช่นกันก็คือมาคัสแรชฟอร์ดนะครับที่ยังเจ็บนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นโอรีวัคกินนะครับ3กลางรุกมีจอห์นแม็กกินนะครับมาโกอาเซนซิโอแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าสภาพจิตใจแมนยูตอนนี้น่าจะย่ำแย่มากๆจากนัดชิงยูโรป้านะครับที่แพ้ต่อสเปอร์แถมได้พักเพียง2จาก3วันเท่านั้นสภาพร่างกายค่อนข้างที่จะกรอบแน่นอนนะประกอบกับไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับในลีกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดำดิ่งนะครับเมื่อแพ้5จาก6เกมที่ผ่านมานะครับและเป็นการแพ้คาบ้าน2นัดรวดและยิงใครไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแพ้ทีมท้ายตารางอย่างวูฟเวนแฮมฉะนั้นมาเจอกับแอสตันวิลล่าที่ บุกมาด้วยความมุ่งมั่นเพื่อตำแหน่ง top four ซึ่ง ทีมเยือนเนี่ยมองถึง3แต้มแน่นอนนะครับอีกทั้งฟอร์มกำลังมาด้วยนะครับด้วยการเก็บชัยชนะ3นัดติดต่อกันแบบไม่เสียประตูและเก็บชัยชนะนอกรังเนี่ย4จาก5เกมที่ผ่านมานะครับดังนั้นสถานการณ์ทีมเยือนเนี่ยเหนือกว่าทั้งผลงานแล้วก็สภาพจิตใจนะครับและราคาวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา2เปิดมาให้ 0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่แอสตันวิลล่าแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่สุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านเจอกับไบรตันคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านสเปอร์อยู่อันดับที่ 17 นะครับมี 38 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 21 เสียไป 6ยิงไป 63 เสียไป 61 นะครับส่วนด้านฝั่งทีมเยือนไบรตันอยู่อันดับ 8 นะครับมี 58 แต้มแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 15 เสมอ 13 แพ้ 9 ยิงได้ 62 เสียไป 58 นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับฟอร์มต้องบอกว่าทางฝั่งสเปอร์เนี่ยผลงานโดยรวมถือว่าดูดีนะครับแต่ช่วงหลังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาโดยตลอดนะครับใน 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับจากเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นทางฝั่งไบรตันนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสเปอร์เนี่ยไปได้3-2นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าบ้านสเปอร์เนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัดนะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ 1-0 ในศึกยูโรป้านะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างไบรตันเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านทำได้ดีนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลเนี่ยไปได้3-2นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านสเปอร์นะครับของกุนซืออย่างอังเก้ปอเตโคสกูนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มนะครับนอกจากเสียตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างราดูดากูชินนะครับลูคัสเบิร์กวันเจมส์แมดิสันเดยานคูรูเซฟกี้นะครับเดนสคลาวเลตแล้วก็ติโมแวนเนอร์นะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ3ประสานกองหน้ามีมาติเตลนะครับซอนเฮงมินแล้วก็วินซองโอดูแบร์นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนไบรตันของกุนซืออย่างฟาเบียนฮูเซเลอร์เนี่ยก่อนลงสนามวันนี้นะครับ มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ย ไม่เยอะแล้วนะครับไล่ตั้งแต่กองกลางอย่างเจมิลเนอร์นะครับเฟรดี้คลาดิโอกูซาโลมอนมาร์ตแล้วก็กองหน้าอย่างจอร์จิโอโรสเตอร์นะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพในวันนี้นะครับไบรตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะ หน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นแดนนี่เวลเบกนะครับ3กลางรุกมีซิมงอเดงกา รายานกูด้าแล้วก็ยานกูบ้ามิวเตนะครับก็ต้องบอกว่างานนี้เจ้าบ้านสเปอร์เนี่ยก็น่าจะปล่อยจอยนะครับกับความสำเร็จ สูงสุดในฤดูกาลนี้แน่นอนนะเพราะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับและคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยนะครับทำให้เกมปิดท้ายตารางดูไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่นะครับและยิ่งเข้าทางทีมเยือนไบรตันที่แม้จะหมดลุ้นไปแล้วในทุกรายการแต่ผลงานตลอด4เกมที่ผ่านมาเนี่ย ยังยิงได้ตลอดนะครับซึ่งเป็นการเอาชนะเวสต์แฮมนิวคาสเซิลแล้วก็บุกไปเอาชนะวูฟมาได้นะครับ แล้วก็ส่งท้ายด้วยการเชือดลิเวอร์พูลจากเกมล่าสุดนะครับเรียกว่างานเนี้ยบทุกแมตช์เลยนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีแววที่จะ ลองวิชานะครับโดย rate วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 3-3.5 วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่ไบรตันแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปเน้นๆ 7 คู่ประจำวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบสำหรับในคู่แรกเนี่ยลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ลิเวอร์พูลแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลคู่นี้แนะนำต่อไปที่อาร์เซนอลแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปฟูแล่มเปิดบ้านเจอแมนซิตี้นะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่แมนซิตี้แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันคู่นี้ต่อไปที่นิวคาสเซิลแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับฟอเรสต์เปิดบ้านเจอเชลซีนะครับคู่นี้แนะนำลองไปที่ฟอเรสต์แล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าคู่นี้แนะนำต่อไปที่แอสตันวิลล่าแล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายสเปอร์เปิดบ้านเจอไบรตันคู่นี้แนะนำต่อไปที่ไบรตันแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับจัดไป